ี้เป็นพยานหลักฐานชัดเจนนะครับสิ่งที่จะทำได้คือรัฐบาลไทยจะต้องส่งพยานหลักฐานชิ้นนี้กับวัตถุลูกแตกที่พบพร้อมทั้งพิกัดซึ่งอยู่ในผืนแผ่นดินไทยแน่นอนว่าหนึ่งเขมรลุกรานแผ่นดินไทยเข้ามาแอบมาลักลอบฝังทุ่น กับลูกแตกนะครับดักทั้งบุคคลและรถถัง 2. อขมินต้องออกมาขอโทษแล้วก็มาทำการเก็บกู้หนึ่งต้องมาขอโทษก่อนสองต้องมาเก็บกู้มันวางจุดไหนมันมันมาร์ากจุดเดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องมือเครื่องมือเหมือนเขาเรียก GPS นะฮรมันวางจุดไหนจุดไหนมันมาร์กจุด ตรงจุดเลยครับตรงจุดเหมือนกับที่หน่วยงานทางราชการเราใช้หรือป่าไม้ใช้ฮะมาร์กจุดเข้าไว้นะครับอันเนี้ยขมรต้องออกมาขอโทษแล้วต้องมาชดใช้ค่าเสียหายในครั้งนี้เที่ยวนี้ขมรเสียหมามากนะนะครับแล้วสิ่งที่จะทำต่อไปคือ ผมเชื่อว่าทางกองทัพบ,บกและทางรัฐบาลจะสั่งให้ทหารไทยทุกคนที่อยู่เวรแนวชายแดนทำการจับกลุ่มตัวคนที่ลุกล้ำเขตแดนเข้ามาเราใช้คำซอฟซอนะครับว่าทำการจับกลุ่มตัวเช่นเราไปลาดตะเวนหรือไปเฝ้าระวังแล้วเห็นทหารเขมรบุกลุกเข้ามาในเขตแดนไทยเราต้องทำการจับกลุ่มตัวจับกลุ่มตัว เพื่อมาดําเนินคดีตามกฎหมายไทยถ้าไปเจอกับลูกแตกมันหิ้วกับลูกแตกมาหรือมันอาจจะใส่เป้มาเราเข้าทําการจับกลุ่มตัวแต่ท่านเชื่อเถอะครับว่าระหว่างทําการจับกลุ่มตัวยิงกันแน่ยิงกันแน่นะครับยิงกันแน่นะนแ,นแล้วผมคิดว่ารัฐบาลไทยจะต้องดำเนินการสั่งการให้ทำการจับกลุ่มตัวไม่ให้มันลุกล้ำดินแดงเข้ามา ในขณะทําการจับกลุ่มตัวมีการยิงกันแน่พอยิงกันแน่สงครามก็จะเริ่มขึ้นคราวนี้มึงชิบหายแน่ในขเขมรน,นะครับทหารขเขมรชิบหายแน่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเราสูญเสียแล้วพเพราะเขมรมันลุกล้ําดินแดนเราเข้ามาแอบมาวางกับลูกแตกในเขตประเทศไทยชัดเจนหนึ่งภาพถ่ายที่คุณถ่ายกันเอง 2. เราไปตรวจเก็บกู้นะครับตรวจเก็บกู้เจอ 3. รัฐบาลไทยต้องออกมาตรการให้ทำการจับกลุ่มตัวคนที่ลุกล้ำเข้ามาเพื่อเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษนะครับระหว่างทำการจับกลุ่มตัวผมเชื่อว่ามีการประทะกันแน่เพราะนั้น กระสุนปืนใหญ่จะลวดต่อสู้อากาศยานอะไรเราเตรียมให้พร้อมนะครับพราะจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยเราได้ดำเนินการแน่ได้ดำเนินการตามยุทธวิธีของทางทหารแน่แต่ผมเน้นย้ำกองทัพอากาศนะครับอย่าลืมบินตรงไปบอมฮุนเซนเลยนะกับฮุนมาเนตน,นะครับต้องไปบอมเขาครับ ไม่ใช่บินมาชายแดนแถวจุดปะทะไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรแบ่งเครื่องบินระดับรองไปบอมปืนใหญ่กะจะลวดของทางขาเขมรแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบินไปโน่นเลยครับไปจัดการคนสั่งการคนต้นเรื่องคือหุนเซนกับอุนมินตนะครับต้องบอมเป้าหมายมันตรงนั้นแล้วสงครามก็จะจบเร็วประชาชน ก็จะไม่เดือดร้อนไม่ได้รับการบาดเจ็บล้มตายทหารก็จะไม่ได้รับการบาดบาดเจ็บล้มตายมันจะได้ปิดครับมึงหาเรื่องเองสั่งทหารมาขุดคูเลดแอบมาวางระเบิดในเขตประเทศไทยกองทัพอากาศต้องเตรียมพร้อมนะครับเป็นผมผมเตรียมพร้อมเนยถ้าขับเครื่องบินเป็นนะไม่มีใครมาห้ามได้แล้วครับเครื่องบินขึ้นไปแล้วฟืด มาร์กเป้าหมายเลยครับต้องไปบอมโน่นนะครับอย่าไปบอมบ้านเรือนประชาชนโรงพยาบาลน,นะครับถือว่าไปต้องเอาแบบอิสราเอลกับอิหร่านนะครับนะครับพอประทะกันได้ไปสักห้าวันสิบวันก็จะมีประเทศกลางมาช่วยเจราจาให้เราหยุดยิงแต่ว่ามันจบเกมแล้วไงต้องฟาดให้มันจบเกมเลยครับนะครับต้องฟาดให้มันจบเกมเลย ตอนนี้การข่าวผมคิดว่ามีอยู่แล้วนะครับทางทหารไทยก็มีอยู่แล้วนะครับต้องจัดการผู้นําเขาครับจัดการผู้นําเขาครับเพราะว่าฮุนเซนนี่เขาใหญ่ที่สุดมีอํานาจมีบาร,รมีมากที่สุดในกัมพูชานะครับแล้วผมว่าทุกอย่างจะคลี่คลายหลังจากนั้นก็ประเทศไทยกับกัมพูชาก็มาเป็นมิตรกันเหมือนเดิมทํามาค้าขายเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ฮุนเซนนะครับส่วนประเทศไทยไม่ต้องกลัวแล้วครับทุกคนพร้อมจะขึ้นมาเป็นใหญ่ทุกคนพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีใครใหญ่กว่ากันครับอยู่ที่ประชาชนจะเลือกใครนะครับแต่กรรมพูชานี่มันเลือกคนอื่นไม่ได้ฮุนเซนเมีอำนาจมายาวนานและมันมีปัญหากับบ้านเราตลอดนะครับ ม,มันอยู่ที่หุนเซนกับหุนมเนตครับอยู่ที่หุนเซนหุนมเนตครับชาวขาเขมรจริงๆชาวกัมพูชาจริงๆเขาไม่ได้มามีปัญหากับเราครับไอ้คนที่ออกมาเยี่ยวเยี่ยวเเนี่ยมันก็ญาติพี่น้องเขาที่เป็นแกนนําเพราะเขาวางเครือข่ายอํานาจมาเกือบสี่สิบปีนะฮะ<อ>ผมประเมินสถานการณ์เอานะครับ ว่าทางทหารจะสั่งว่าให้ทำการจับกลุ่มคนที่ลุกล้ําดินแดนเข้ามาเขาไม่กล้าสั่งให้ยิงนะครับเฮ้ยใครล้ําแดนมายิงไม่ละครับแต่เที่ยวเนี้ยจะสั่งเที่ยวเนี้ยจะสั่งว่าให้ทําการจับกลุ่มตัวมาดําเนินคดีให้ได้ขณะทําการจับกลุ่มตัวดําเนินคดีเนี่ยท่านคิดว่าขมรมันจะไม่สู้เหรอมันสู้อยู่แล้วครับพวกทหารนะ่ะแล้วก็จะยิงปะทะกัน คราวนี้จะขอปืนใหญ่ปืนคอสนับสนุนจะหลดจะเริ่มมาเครื่องบินลบจะขึ้นมันจะเริ่มต้นจากจุดนั้นครับมึงเขี่ยบอลแล้วนะครับเขี่ยบอลแล้วนะครับเขี่ยบอลแล้วนะฮะจับกลุ่มมันก็จับตายเท่านั้นแหละครับนะฮะให้มันทิ้งศพอยู่ในเขตดินแดนไทยนะครับพร้อมของกลางนะครับจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันคงไม่ยอมให้จับเป็นแล้วครับ ที่ประเมินว่าจะมีการประทะกันเพราะว่าทำไมไหมฮะเอาแค่พวกมาตัดไม้พยุงเนี่ยเป็นประชาชนชาวกัมพูชาชาวขาเขมรหรือทหารขาเขมรแต่แถวยังมีการประทะกันเลยนะครับและนี่มันถ้ามันเป็นทหารอาชีพเขาเป็นนักรบเหมือนกันนะครับ แต่สถ,ถานการณ์เราได้เปรียบครับเพราะเราเป็นฝ่ายไปซุ่มรอนะครับเราเป็นฝ่ายไปซุ่มรอไม่ลาาตะเวนไปเถียงกันแอคชั่นถ่ายรูปทําคลิปทำคอนเทนต์แล้วนี่เราไปซุ่มรอนะครับไปซุ่มโปง่งรอมันโผล่เข้ามาก็กราดกันเลยนะครับถือว่าต่อสู้ในขณะทําการจับกลุ่มนะครับเหตุเกิดในเขตแผ่นดินไทยนะครับ ถือว่ามันมาลุกลานอธิปไตยไทยนะครับเราก็มีความชอบธรรมที่จะไปบอกกับชาวโลกบอกกับอยู่เอนซะประชาชาติได้ว่าเราทําการจับกลุ่มตัวผู้กระทาความผิดในประเทศไทยอันนี้ก็จะมีความชอบธรรมนะครับนะครับน้องๆก็เตรียมให้พร้อมเตรียมกําลังให้พร้อมเตรียมอาวุธกระสุนให้พร้อมนะครับฝ่ายสนับสนุนนะครับเตรียมตั้งพิกัดกันเข้าไว้ให้ดีเลยผมว่าเร็วๆนี้แหละครับ เร็วๆนี้แหละครับนะครับผมไม่ได้ไปยุให้ทำสงครามนะครับแต่ในการจับกลุ่มตัวผู้กระทำความผิดนะฮะมันมันก็ต้องมีการต่อสู้กันนะครับแบบนี้ดีแล้วครับแบบนี้ดีแล้วครับน้องนั่นเสียสละไปคนเดียวนะครับเสียสละขาขาดไปคนเดียวนะครับ ก็ฝากทางกองทบบด้วยก็แล้วกันนะครับเอ่อกระทรวงกลาโหมครับแก้ไขระเบียบนิดนึงช่องทางว่าจะทำไงให้น้องเขาได้รับราชการนะครับได้รับราชการแทนที่จะไปปลดจะไปปลดและได้ยศหลังจากปลดมันมีเงินเดือนกินมีบำนาญกินอะไรกินมันก็อยากให้น้องเขาได้ทำงานขวัญกำลังใจจะดีต่อไปคัดเลือกทหารปีหน้านี่ ไม่ต้องครับมีคนสมัครหมดทุกคนเลยนะครับเราเลี้ยงลูกน้องดีนะครับใครไปบาดเจ็บล้มตายดูแลอย่างดีนะครับเปไปนะครับเปไปดูแลขวัญกำลังใจจะดีครับมานี่นะฮะมันไม่ต้องคนไปลบไม่ต้องเสียดายชีวิตไม่ต้องห่วงหน้าพวงหลังขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ช่วยกันโอนเงินไปช่วย คนเจ็บนะครับคนเจ็บนะครับทหารที่ได้รับบาดเจ็บในการปกป้องให้พวกเราได้อยู่สบายนะครับผมก็ยังมองว่าพวกมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยวๆน่าจะไปเมตตาพวกคนยากคนจนโดยเฉพาะทหารมั้งนะอย่างบางคนที่รวยอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบนี่นะครับ ท่านคงยุ่งไม่มีเวลามาดูแลอย่างนี้นะครับถ้าคนรวยมาช่วยคนจนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะไอ้พวกคนจนมันก็สู้ใจขาดดินเลยนะครับมามันก็มีแต่คนจนช่วยคนจนกันอยู่เนี่ยครับโอนกันช่วยกันคนละห้าสิบบาทร้อยบาทสองร้อยบาทนะครับ พวกเศรษฐีหรือจะเป็นนักการเมืองรวยๆก็ไม่เห็นมีใครไปบอยจากเลยนะครับเอาเงินส่วนตัวท่านนะครับมาเนี่ยนะฮะเงินส่วนตัวเงินส่วนตัวท่านทำบุญตามจิตศรัทธานะครับคนละนิดละหน่อยมันก็ทำให้เยอะขึ้นได้นะ ถ้ารอฟังข่าวนะครับผมว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งขมนเนี่ยจะไม่กล้าเหยี่ยมเลยไอ้ที่เดินมากลางกลางลุกล้ำแดนไทยนะคราวนี้เราจะไปลาดตะเวนแบบนั้นไปสุ่มจับแม่นอย่างเดียวสุ่มจับแล้วประทะแน่ครับนะครับไอ้ที่ว่าเดินลาดตะเวนแล้วไปเจอทหารขมินแล้วก็เถียงว่านี่เฮ้ย <"He i, S 2> มึงล้ำแดนมาอะไรไม่ต้องเตรียมอาวุธขึ้นลาให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็บอกหยุด นี่เจ้าหน้าที่ทหารไทยมันก็จะสู้ไอเ้เหี้ยาคานี้พูดกันด้วยปืนแล้วนะครับล้ำแดงเข้ามาเนี่ยก็ต้องเอาอย่างนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมีการประทะแน่นะครับแล้วที่ปราสาทที่ปราสาท ตามเมินทมที่ว่าไปเถียงกันถ่ายรูปได้ไม่ได้อะไรนะผมว่าแม่นโลยเอาเส้นขาวไปโรยเลยครับเส้นขาวโรยแบบสนามฟุตบอลเลยนะครับว่าเส้นสีขาวเนี่ยมาตรงไหนของเขมรตรงไหนของไทยนะครับมึงจะเดินมาเที่ยวถ่ายรูปได้แค่ไหนเอาเส้นไปโรยเลยนะครับเอาเส้นไปโรยเลยครับมาเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องไปเถียงกันงุดหงิดอารมณ์นะ ของกลางก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับของกลางอะไรก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับเราสู้กับนักเลงเนี่ยมันไม่ได้เด็กมากวนตีนหาเรื่องเราอะไรเราอย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้จัดการหานอากาศครับ ถ้าทหารบกเขาเริ่มปะทะก,กันเนี่ยท่านอย่าลืมนะครับเอาเครื่องบินลบไปบอมแม่นบ้านหุ่นเซนหุ่นแเน็ตนั่นนะครับต้องไปจัดการหัวหน้าลิงจ่าโขงมันนะครับมันถึงจะจบมันจะเซฟความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายได้เยอะนะครับผมฝากตรงนี้พี่เรวัดฝากตรงนี้ด้วยนะครับฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเองให้เราก็เป็นแนวหลังเนาะมาเนี่ยแต่ก็เสนอแนะยผ่านทางช่องทางนี้ก็แล้วกันนะครับเสนอเนะผ่านทางช่องทางนี้นะครับ มันต้องจัดการแม่ทัพใหญ่ครับต้องจัดการแม่ทัพใหญ่ครับมันถึงจะปิดเกมครับเราต้องรู้ว่ากัมพูชาอำน,นาจสูงสุดอยู่ที่ฮุนเซนนะครับฮุนเซนชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะครับตัวฮุนมาเน็ตยังไม่เท่าไหร่เลยต้องจัดการฮุนเซนคนเดียวเลยครับต้องจัดการฮุนเซนคนเดียวเลยนะครับถ้าฮุนเซนไปแล้วนี่ก็ฮุนมาเน็ตอยู่ไม่ได้นะครับผมคิดว่าเครือข่ายของเตียบันที่เป็นเบอร์สอง พรรคฝ่ายค้านกัมพูชาก็คงจะพลิกสถานการณ์ขึ้นมาเป็นต่อนะครับแล้วเขาก็จะมาพูดคุยกับเรานะครับแต่เราต้องเข้มแข็งนะครับเราต้องเข้มแข็งครับรัฐบาลไทยต้องเข้มแข็งเขตบ้านผมเนี่ยไม่เห็นขี้เมามันจะมาเดินเข้ามาเลยครับเขตไร่ผมเนี่ยเขตบ้านผมเนี่ยผมไม่เห็นขี้เมาไอเด็กเกเรมันจะ แอบ,บเข้ามากลางเลยนะครับเพราะมันรู้ว่าตายฟรีนะครับถ้าเราเข้มแข็งแต่ถ้าเกิดบ้านชาวบ้านที่เขาไม่มีปัญญาสู้รบตกมือแม่งก็กลางถือมีดถือไม้ถือเข้าหลามเข้าไปถ้าโผล่มาเขตบบ้านผมนี่ก็หงายท้องเลยครับหงายท้องเลยผมไม่ไปบุกรุกใครไม่ไปก้าวร้าวใคร แต่ถ้าเข้ามาเขตบ้านผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับถ้าประเทศไทยเข้มแข็งและเด็ดขาดเนี่ยท่านคิดหรือว่าทำขมรมันจะมากล้าอย่าไปพูดว่าเราเป็นประเทศใหญ่ไปรังแกประเทศเล็กไอประเทศเล็กมันมาเสือกก้าวราวเรานี่นะครับมันก็ต้องเหยียบกันให้จมดินไปไม่ให้แม่นโตนะครับจะฟ้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันไม่ได้มาเนี่ยนะครับมาก้าวล้าวอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันต้องมีความเด็ดขาดครับต้องมีความเด็ดขาดผมไม่เห็นไอ้เกาหลีใต้มันจะกล้าล้ําแดนไปเกาหลีเหนือเลยนะครับหรือขเขมรเนี่ยแม่งกล้าล้ําแดนไปลาวหรือเปล่านะครับประเทศเล็กกับประเทศเล็กด้วยกันเนี่ยลาวแม่งยิงเราเลยนะนะครับ แต่เราเนี่ยแม่เจราจาอย่างเดียวไม่ต้องเจราจาแล้วครับเราไม่ใช้คำว่ายิงใช้คำว่าถาลําแดนเข้ามาเราจะทำการจับกลุ่มเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายไทยระหว่างทำการจับกลุ่มเกิดประทะอะไรขึ้นนั่นแล้วแต่สถานการณ์นะครับผมว่าคำสั่งอย่างเงี้ยมันจะเป็นคำสั่งที่ซอฟต์แล้วหลุดคำสั่งอย่างนี้หลุดไปที่ชาวโลกมันก็ไม่เป็นไรหยุ่ไปที่ UN เอ็นสหประชาชาติเรา ถือว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกรณีมีกองกำลังติดอาวุธล้ำแดนเข้ามาในเขตดินแดนไทยให้ทำการจับกลุ่มตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายไทยนะครับส่วนการประทะระหว่างทำการจับกลุ่มตัวมันเรื่องปกติที่เราจะไปชี้แจงได้อยู่แล้วเพรอะนั้นเกมนี้ดำเนินการเลยครับท่านครับนะครับท่านผู้จัดการทหารบกครับนะฮะดำเนินการเลยนะครับ